สวัสดีจ้า วันนี้แม่ทุ่งเฮ็ดอิหยังน้อ
เฮ็ดชาค่ะเฮ็ด ชาเขียว ชานม แล้วก็นมเย็นค่ะ
เฮ็ดเองเลยบ่จ้า
เฮ็ดเองจ้า เตรียมออเดอร์จะขายมื้ออื่นจ้า
รับประกันความอร่อยเด้อจ้า ขวดละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นจ้า อำเภอวาปีปทุม บ้านโคกสะอาด บ้านใกล้เคียงส่งฟรีเด้อจ้า
มื้ออื่นมีออเดอร์จ้า
อันนี้เราเฮ็ด
ชานม
ออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งส่งมื้ออื่นเช้าแต่เช้าเด้อจ้า
ลูกค้าสั่งข้าวมันไก่พร้อมแล้วสั่งชานมพร้อม
แล้วก็มีข้าวมันไก่ ยำ แล้วก็ ผัดมาม่าจ้า กล่องละสิบบาทสิบบาท
ปกติแม่ตุ๊กก็ขายอยู่กรุงเทพแหล้วค่ะกล่องละสี่สิบบาท แต่ เฮามาอยู่ตามยุคค่ะ ยุคบ้านนอกประหยัดเฮาก็ต้องเฮ็ดขายแบบประหยัด <laughs> เฮาก็เลยลดลดปริมาณลง
อีแม่ทุ่งรับเฮ็ดเบรกเฮ็ด อ่า ห่าเพิ่นมาเหมานำงานนำแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะ รับงานทั่วไปได้ แต่ว่าอันนี้เฮ็ด บ้านเฮาขายง่ายซื้อง่ายขายของสิบบาท มื้อนี้เฮ็ดแต่บ่คู่กันค่ะ <laughs> ลูกค้าว่าแซ่บ
เราขายเอา เราขายเอาม่วนเด้อจ้า แทบจะกำไรนี่แทบจะมองบ่เห็นเลยจ้า
ลูกค้าพอแต่ไป ซื้อกล่องหนึ่งแต่เอาสามเอาสี่
เพราะว่าเราขายกล่องละสิบบาท ชาก็ขายขวดละสิบบาท ขายเอาเราอยู่ได้แล้วก็ผู้บริโภคลูกค้าอยู่ได้
ลูกค้าอยู่ได้ค่ะ อันนี้คือชาเขียว
คันเราเฮ็ดแพงก็บ่มีผู้ใดซื้อเรา แต่คันเราเฮ็ดถูกอีหลีเราก็บ่ได้อิหยังเลยจ้า น่ากินบักคักเลย
ลูกค้า ลูกค้าติดใจลูกค้าสั่งกินนี่ แล้วก็เฮ็ดใหม่ๆ
เราเฮ็ดตามออเดอร์ที่สั่งเด้อจ้า เฮ็ดมื้อต่อมื้อเด้อ บางเที่ย
เฮ็ดแล้วก็
บางเที่ยทันได้ฮอดมื้อเราก็หมดแล้วจ้า ครึ่งมื้อนี่ ไปส่งลูกค้ายามเช้า ส่งนำร้านค้านี่ก็หมดแล้ว ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งแม่ทุ่งได้เด้อ
นี่เด้ แบรนด์แม่ทุ่งเองจ้า แซ่บ ลูกค้าบอกว่ามื้ออื่นเอามาหลายๆเด้อว่าซั่น
แซ่บแซ่บจ้า มื้ออื่นเราไปส่งลูกค้าแต่เช้า
เฮ็ดแต่เช้าค่ะต้องไปแช่ก่อน
คลิปนี้ฝ้ายกับแม่ทุ่งก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า